สวัสดีค่ะ ขณะนี้ค่ะได้อยู่ตรงจุดของการวางศิลาฤกษ์ พ่อขุนรามคำแหงค่ะ จะมีการวางศิลาฤกษ์สถานที่ตรงนี้ค่ะ สมเด็จค่ะจากวัดเชตุพนจะมาวางศิลาฤกษ์ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ศิลาฤกษ์ จะมีมีรอยของเอ่อรอยเจิมของหลวงพ่อใหญ่ แล้ว นี่ค่ะ สถานที่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ แล้วคืนนี้เขาจะมีงานฉลองเอ่อ เอ่อผ้าพระกฐินค่ะ งานฉลองงานพระกฐิน ทางวัดจะมีการจัดงานจะมีลิเก